ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผ่านช่องทาง M-Flow ฟรี แปด วัน พร้อมอัปเดตยอดสมาชิกล่าสุด หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองจำนวน สาม สายทาง ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น แปด วัน โดยมีสายทางที่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางประกอบด้วย ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด สายกรุงเทพ ชลบุรี พัทยา มาบตาพุด ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า สายบางปะอิน บางพลี และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ช่วงพระประแดง บางขุนเทียน ดังนั้นผู้ใช้ทางที่ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ผ่านด่านธัญบุรี หนึ่ง ด่านธัญบุรี สอง ด่านทับช้าง หนึ่ง และด่านทับช้าง สอง จึงสามารถผ่านช่องทาง M-Flow ตามวันเวลาดังกล่าว โดยไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง เพื่อให้การเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว และมีความสุข เพราะการเดินทางผ่านช่องทาง M-Flow ผู้ใช้ทางไม่ต้องหยุดหรือชะลอ สามารถใช้เส้นทางได้อย่างต่อเนื่อง จากการเดินทางที่มีความสะดวกรวดเร็ว ทำให้ข้อมูลล่าสุดมียอดสมาชิก M-Flow เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบบ M-Flow มีสมาชิกจำนวน หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสาม ราย เป็นการสมัครผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ราย สมัครผ่าน ไลน์ โอ เอ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ราย จำนวนรถรวมทั้งสิ้น เก้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเจ็ด คัน สำหรับผู้ใช้ทางที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง สามารถสมัครสมาชิกเต็มรูปแบบได้ที่จุดบริการ M-Flow ทั้ง เก้า จุด ได้แก่ บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ที่ด่านธัญบุรี หนึ่ง ด่านธัญบุรี สอง จุดพักรถทับช้าง หนึ่ง และด่านทับช้าง สอง บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง หนึ่ง สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง สอง อาคารศูนย์ควบคุมจราจรกลางพัทยา ซี ซี บี พัทยา อาคารชัยสวัสดิ์กิติพรไพบูลย์ ซี ซี บี ลาดกระบัง และที่กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ถนนพระรามหก โดยผู้ใช้ทางสามารถสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ไลน์ โอ เอ แอท เอ็ม โฟลว์ ไทย และ Facebook M-Flow